สวัสดีกันอีกครั้งนะครับกับ DukeMeKTM นะฮะขณะนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ก็แมคโดนัลล์วันนี้ทานแมคโดนัลล์กันก่อนกลับเข้ากรุงเทพวันนี้ทริป เขาใหญ่ไหมของพวกเรานะครับ DukeMeKTM วันนี้ จริงๆจำนวนรถที่เข้ามาเมื่อเช้านี้จะเยอะกว่านี้นะครับก็จะมาสมทบทางโคราชแต่วันนี้มี เหตุขัดข้องนิดหน่อยกับรถแล้วก็ทางอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับสำหรับสมาชิกเราก็เลยทำให้คลาดกับทางกลุ่มโคราชไปนะครับก็ไม่ได้เจอทางอีสานและคุณก้าขออภัยด้วยนะครับ ก็จะมาสอบถามวันนี้ว่าสำหรับทริปวันนี้เป็นไงบ้างคุณปอนก่อนนะครับ
อ๋อครับผมก็เต็ม10ผมให้9นะครับแต่ว่าที่ต้องลบไป1เนี่ยเพราะว่าเพื่อนๆเราหายไปนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าปากหวานนะครับไม่เชื่อลองถามคุณแจ็คดูก็ได้แจ็คครับ
คุณแจ็คครับเป็นไงวันนี้ครับความรู้สึกมากับทาง Duke Me พวกเรา
ขอบคุณทีม service ครับ ถ้าไม่มี แย่แน่ๆ
นะครับ
ทีม service KTM ครับ
ครับ ทีม service KTM วันนี้ก็ สังเกตนะครับจะมีรถ service วิ่งตามมากับพวกเราด้วยนะครับ ก็วันนี้มีปัญหากับรถกันทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดทาง KTM ก็ไม่อยากให้เกิดนะครับแต่ว่าทาง staff ก็มาคอย support พวกเรา ทำให้พวกเราสามารถเดินทางต่อไปได้ราบรื่นนะครับมีอะไรก็คอยซ่อมให้ตลอดทางตลอด นะครับ สนุกไหมครับน้อง
หนุกมากครับ
สนุกมากครับวันนี้มากับใครครับ
พ่อครับ
คุณพ่อขับรถมาให้เองอะครับ
ครับ
ไม่ขับให้คุณพ่อมากครับ
<laughs> ตัวเตี้ยอยู่ครับ
ตัวเตี้ยอยู่นะครับ คุณพ่อวันนี้พาลูกมานะครับคุณ
ครับผม
อย่างเงี้ย
สนุกครับสนุกครับทริปดีๆอย่างนี้จัดต่อครับ
ครับผม ก็เป็นคุณพ่อที่น่ารักนะครับพาลูกมาขี่เที่ยววันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้ก็ ขอรบกวนกับพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับ
ครับ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ
สนุกมากครับ สนุกมากครับ วันนี้แบบต้องขอขอบคุณทีม service ครับแบบไอดอลเลยวันนี้เอาใจผมไปเลย ถ้าไม่มี service ที่ผมแย่แน่เลยวันนี้
ล็อกเลยใช่ไหมครับ
ครับไอดอลเลยวันนี้ให้ใจเลยครับ
ขอบคุณทาง KTM Service ด้วยนะครับแล้วขอบคุณพี่ตูนมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
มาอุตส่าห์มาให้เกียรติกับพวกเรานะครับ DukeMeKTM
ครับ
ก็น่าคงจะเจอพี่ตูนอีกนะครับขอบคุณนะครับ
เจออีกแน่ครับ ครับ
เดี๋ยวจะไปดูทาง คุณโดนะครับ ไม่ใช่คุณโดใช่ไหมครับ
แจ็คครับแจ็ค
คุณแจ็คนะครับ
ครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับทริปพวกเรา DukeMeKTM
ก็ บุกเบิกบุกบั่นสนุกครับ
คุณแจ็คก็เป็นอีกหนึ่ง สมาชิกที่มาช่วยพวกเรานะครับเนื่องจาก เป็นสมาชิกเพื่อนของคุณเคนะครับมิสเตอร์เค ซึ่งรถมีปัญหาก็ได้คุณแจ็คมาช่วยนะครับ ขนคุณเคกลับบ้านนะ แล้วก็ขอบคุณคุณเคด้วยนะครับให้เกียรติมานะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ทางสมาชิกอีกมีอีกใช่ไหมฮะ อ๋อคุณโดนี้ นะครับ โดครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับทริปกับพวกเรานะฮะ
สนุกพี่
สนุกนะครับ
ตื่นเต้น
ครับ เปลี่ยนท่อมาเลยนะครับรถยังไม่พ้น run-in เลย วันนี้ก็เอามาเอา run-in ที่นี่นะครับ สังเกตท่อ หลายซิ่วนะฮะ
ไม่เดี๋ยวผม
เริ่มขึ้นสีทองกันแล้วนะครับวิ่งกันเยอะวันนี้
เข้าไปก่อนไงแล้วผมไปเคลียร์
นะฮะ วันนี้มาสบายๆนะครับบรรยากาศ เพิ่งได้ทานข้าวกันเมื่อกี้นี้ครับ ขอบคุณคุณโดมากนะครับ
ก็เดี๋ยวผมไปรอตรงนั้นก่อนนะ
ออกไปแล้วกันเดี๋ยว
ครับคุณเซมนะครับ staff ของ KTM Thailand นะครับ เป็นไงครับวันนี้ขอบคุณคุณเซมมากนะครับอุตส่าห์มาดูแลสมาชิกนะฮะ
สนุกครับสนุกครับ
คุณยุทธนะครับ key man หลักเราไปแล้วนะครับ ไม่ให้สัมภาษณ์นะฮะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับสำหรับทริปหน้าก็เตรียมพบกับพวกเราคิวเบรกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ